สวัสดีครับผมมา League of Ancients นะครับ ตัวนี้ตอนนี้กำลังแจก skin อยู่นะ ก็ skin นี่เป็น skin ของหายากเลยนะครับผมเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันนะ ทุกคนอ่ะเหลือ32 ชั่วโมง น้อยมากเวลาน้อยจริงๆนะทำกันตามนี้เลยครับกดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมาแปลดูหน่อยมีอะไรบ้างนี่ฮะ เป็นการเฉลิมฉลองโอกาสนะครับ skin นี้แบบมูลค่าประมาณ 500 เหรียญต่ออัน นี่ฮะเพิ่มโอกาสชนะโดยการทำตามนี้นะครับผมอ่ะกดไป กดไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละเป็นการตลาดของเขาเนาะ <laughs> ทุกเกมเราจะเห็นกันนะครับ เข้า Discord เข้า Telegram เข้า ก็หายไปหลายวันจากหน้าจอ ก็กลับมาโดยการ <laughs> หาของแถม จากจะเล่นเกมนี้ก็ต้องหาอะไรที่ฟรีๆเพิ่มเติมด้วยนะทุกคน กดนี่ติดตามทั้งหมด เยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชม เข้าไปเยี่ยมชมเรื่อยๆก็ถูกใจแล้วเนาะ ทีนี้ก็สมัครตามผมได้เลยครับ แค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้ว แนะนำเพื่อนนะครับผม โอเคทุกคนอย่าลืม เกมดี ถ้าอยากมีแรงตีต้องมี skin <laughs> สวยๆด้วยนะครับ ไม่งั้น damage ulti ไม่ออกนะครับทุกคน โอเค แค่นี้ครับด่วนๆ สมัครกันนะทุกคน เผื่อได้มาโชว์ขิงกันในกลุ่ม Discord นะ โอเค บ๊ายบาย